สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านครับผมวันนี้นะครับผม นี่แหละครับเพิ่งกลึงเสร็จเลยครับผม ดูนะครับ ผงงิ้วดำเต็มครับผม ผงกลึงนะครับ นี่ครับดำปัด ปัดอันนี้หูนี่ครับ ที่ เสียนะครับก็คือเก็บไว้ทำอย่างอื่นต่อนะครับผม ก็ใช้ประโยชน์ให้มากที่สุดครับ เอามาทำเป็นลูกประคำมันเสียครึ่งต่อครึ่งนะครับผม นี่กองนี้ อันนี้ไว้ทำ15 มิล ส่วนนี้12 มิลเสร็จแล้วครับ รอขัดนะครับผมเดี๋ยวทำการขัดณพรุ่งนี้นะครับผม ไม้งิ้วดำ มัน ถ้าพูดไปแล้ว การทำประคำนี่ ได้ 20% นะครับ ที่ได้เป็นลูกประคำ ที่ลูกประคำแล้วเอาไปขัดเงาๆสวยๆนะครับคือ 20% ครับ ก็คือว่าที่ต้องทิ้ง ก็คือมันมีรอยแตกรอยอะไรแบบนี้ครับอย่างเช่นแบบนี้ก็ กลึงไม่ได้ครับผมตัดผิดแบบนี้ก็ เอาไว้กลึงขนาดเล็กครับ ดูนะครับผมที่ เนี่ยครับ อันนี้ก็เอาชั่งกิโลขายครับ เนี่ยครับเหตุผลที่ ราคาแพงผมว่าราคาไม่แพงหรอกครับที่ผมตั้งไว้ มัน คือมันเสียไปเยอะครับผมต้องเข้าใจครับ อันนี้ โอเคครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะขัดแล้ว เอามาถ่ายให้ชมตอนเสร็จแล้วนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ